สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิด repeater นะครับหรือเอาเครื่องหมายบวกลบออกนะครับของ Motorola 95AD นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีเอาเครื่องหมาย บวกลบออกนะครับหรือปิด repeater นะครับบางท่านซื้อต่อมาจากเพื่อนนะครับหรือยืมเพื่อนมาใช้นะครับ พอมากดความถี่แล้วนะครับ เวลากดส่งออกแล้วความถี่มันจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมกดให้ชมนะครับ อันนี้ 153600 นะครับ เวลาผมกดส่งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เป็น 153000 เลยเห็นไหมครับค่าเดิมมัน 153600 นะครับ กดส่งปุ๊บ 153000 นะครับบางท่านก็บอกเครื่องเราเสียไหมนะครับ ที่จริงมันไม่เสียนะครับ มันติดเครื่องหมายลบข้างบนนั่นเองนะครับ วิธีเอาเครื่องหมายลบออกหรือปิด repeater ก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ กด Home ไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บ ไปเมนูที่ 21 นะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ ไปอันนี้เมนูที่ 3 4 5 นะครับ หรือกด 2 1 นะครับ ไปเมนูที่ 21 นะครับปึ๊บ เมนูนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นลบอยู่เห็นไหมครับ ให้กด Home หนึ่งทีครับปึ๊บ เพื่อจะใส่ค่ามันจะมีบวกลบแล้วก็ off นะครับก็คือปิดนั่นเองครับ กดลูกศรขึ้นเนี่ยครับมันเป็น off เนี่ยท่านเจอตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะมีเครื่องหมายบวกท่านก็ปิดนะครับให้เป็น off นะครับปิดให้เป็น off นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ได้ off แล้วนะครับ ให้กดเมนูกดปุ่ม Home ยืนยันครับปึ๊บ เนี่ยมันอยู่ที่ off นะครับ เสร็จแล้วก็กด back กลับครับปึ๊บ ทีนี้เรามาลองเห็นไหมครับ เครื่องหมายลบหายนะครับทีนี้เรามากดส่งดูครับกดส่งดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ ค่าปกติไม่เปลี่ยนนะครับ นี่คือวิธี ปิด repeater หรือเอาเครื่องหมายบวกลบออกนะครับนะครับ ถ้าเครื่องท่านมีเครื่องหมายบวกลบอยู่หน้าจอนะครับท่านไม่ได้ใช้งาน repeater ท่านก็ปิดมันซะนะครับ วิธีปิดก็ทำตามคลิปผมได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ